สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาแอบถ่ายแม่ป่องสายสวบกัน ดูครับทุกคนดูที่เกหลังขึ้นนะครับ เริ่มขึ้นแล้ว ลูกผม ดูปลานิลลูกผม ก็กลัวแล้วป่องเอ้ยครับดูมัน มันทำนี่มันแอบที่แอบถ่ายมันไม่เห็นเราแล้วครับ มันป่องเอ้ยทำน้องทำไมลูก ดูที่เกหลังมันครับทุกคน สงสารดำสารก็เข้ากรุงแล้วนะ มันทำครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับครับ